สัทธรรมปฏิรูป
ทำไมพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสคำว่าโมฆะบุรุษเหมือนกับว่าคนอื่นแต่ว่าตามความเป็นจริงเพื่อให้เข้าใจถูกว่าเป็นหรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะเหตุว่าบางคนเนี่ยค่ะก็หลงเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยรู้ คิดว่าได้เข้าใจธรรมะได้อย่างนั้นอย่างนี้ตั้งหลายท่านแม้ว่าเป็นพระภิกษุนะคะก็ยังตรัสถึงโมฆะบุรุษเพื่อให้ระลึกได้สำนึกได้ถึงความจริงว่าประโยชน์จริงๆก็คือว่าถ้าไม่ตรัสคนนั้นจะไม่รู้สึกตัวเลยว่าเป็นบุรุษว่างเปล่าจากประโยชน์แต่ว่าเมื่อได้ฟังแล้วเนี่ย ท่านก็มีความเข้าใจที่ถูกต้องจากโมฆะบุรุษก็ไม่เป็นโมฆะบุรุษได้ แต่ว่าโมฆะบุรุษบางคนก็เป็นโมฆะบุรุษไปตลอดก็แล้วแต่แต่ละบุคคลก็เป็นแต่ละหนึ่งจริงๆแล้วใครล่ะจะทำลายพระพุทธศาสนาหรือคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บุคคลอื่นไม่สามารถนอกจากพุทธบริษัทคือผู้ที่เข้าใจว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นพุทธบริษัทนับถือคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าไม่ได้เข้าใจธรรมะแล้วก็กล่าวคำที่ตรงกันข้ามกับการที่จะให้เข้าใจธรรมะด้วย ถ้ามีศึกษาธรรมะนะคะคงเคยได้ยินคำว่าปฏิรูปหมายความว่าไงคะ
ปฏิรูปก็คือเปลี่ยนแปลงครับ
เปลี่ยนแปลงเข้าใจว่าเปลี่ยนแปลงดีใช่ไหม
ถ้าคิดว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงเขาก็คิดว่าต้องดีขึ้นฮะถ้าว่าของเดิมดีอยู่แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ เพราะฉะนั้นจากการศึกษาพระธรรมเนี่ยต้องเข้าใจความหมายในภาษาบาลีด้วยนะคะว่าหมายความถึงสิ่งที่ไม่จริงแท้ปฏิรูปเนี่ยค่ะเดิมเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่ง อาจจะคิดว่าเร็วดีถ้าทำอย่างนี้หรือว่าไม่ต้องศึกษาธรรมะเพราะเหตุว่าปฏิบัติเลยจะเสียเวลาศึกษาทำไมอย่างนี้ก็คือปฏิรูป
พระองค์ท่านก็ทรงเปรียบเทียบเหมือนทองเทียมยังไม่เกิดขึ้นในโลกตราบใดตราบนั้นทองคำธรรมชาติก็ยังไม่หายไป และเมื่อทองเทียมเกิดขึ้นทองคำธรรมชาติจึงหายไปชัดครับ
ก็ถูกต้องคนก็ไม่รู้ว่าทองเทียมหรือทองแท้ใช่ไหมคะเมื่อไม่รู้ก็นิยมทองเทียมทองแท้ก็หายไป
ความต่างของทองเทียมและทองแท้เนี่ยฮะด้วยอะไรอย่างไรครับ
ค่ะ วาจาสัจจะการสนทนาธรรมด้วยความจริงใจนะคะจะทำให้รู้ว่าเป็นเหตุเป็นผลถูกต้องหรือเปล่าถ้าจะบอกว่าไม่ต้องศึกษาธรรมะแล้วปฏิบัติชัดเจนเลยพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมทำไม45พรรษาถ้าปริยัติไม่สำคัญ และใครเป็นผู้ที่จะมีปัญญายิ่งกว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะเข้าใจว่าแม้ไม่ต้องศึกษาธรรมะไม่ต้องเข้าใจธรรมะก็ปฏิบัติได้หรือว่าเพราะเหตุว่าไม่ปฏิบัติจึงไม่รู้ธรรมะเพียงปริยัติไม่สามารถที่จะรู้หรือเข้าใจธรรมะได้ทั้งหมดไม่ถูกต้องเพราะเหตุว่าแม้แต่ปฏิบัติคืออะไรก็ไม่รู้แล้วปฏิบัติเพื่อรู้อะไรก็ไม่บอกตามความเป็นจริงเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลค่ะด้วยเหตุนี้คำใดซึ่งไม่ใช่วาจาสัจจะไม่ใช่ทองแท้ก็จะไปยึดถือว่าคำอื่นถูกต้องกว่าคำของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นไปไม่ได้เป็นการหมิ่นพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาคุณนะแล้วก็เป็นการทำลายสิ่งซึ่งมีค่าที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุดแก่ชาวโลกเพราะเหตุว่าถ้ามีการเผยแพร่ความเห็นที่ผิดก็ทำให้พระธรรมเนี่ยค่ะลบเลือนไป